ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้เช่าหา พระสมเด็จนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ ถ้าใครพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ศึกษาหรือว่า มีนะครับรายละเอียดที่เนื้อ ปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อก็จะค่อนข้างจะออกสีขาวนะครับขาวจะเป็นขาวนวลๆนะครับ ขาวนวลๆฟูๆนะครับอันนี้คือผมให้ดูสังเกต จุดที่กระเทาะนะครับ พระองค์นี้ถ้าสมบูรณ์ก็ หมื่นไปปลายนะครับหมื่นไปปลาย ตรงนี้ลงรักเดิมไว้เลยนะครับลงรักเดิมไว้เลย นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เพียงแต่ว่า เจ้าของทำหล่นนะครับ เจ้าของทำหล่นนะครับ นี่ผมก็เลยเอามาไม่ได้แรงมากนะครับพอกระเทาะแล้วก็ราคาก็หายไปเยอะเลยนะครับ องค์นี้ถ้าสภาพสมบูรณ์นะองค์นี้ถ้าสภาพสมบูรณ์แบบว่า ข้างล่างไม่กระเทาะนะครับแล้วก็ข้างหลังไม่หัก นะกระเทาะข้างหลังเห็นไหมครับ ถ้าข้างล่างไม่หัก แล้วเป็นเนื้อแบบเนี้ยเนื้อสีขาวแบบเนี้ย เนี่ย เนื้อสีขาวแบบเนี้ย นี่เป็นพื้นฐานของ เนื้อพระสมเด็จเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นๆ ก็ อาจจะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ชอบเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าไม่กระเทาะไม่ หักไม่แตกอันนี้ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับ องค์นี้ผมเช่ามา หมื่นเศษ ต้องบอกก่อนว่าองค์นี้เช่ามาหมื่นเศษๆนะครับ เจ้าของก็ แบ่งให้นะครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าจะแกะ หรือเปล่านะครับ ถ้าแกะมาก็ อาจจะซ่อมนิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่เลี่ยม องค์นี้ก็เลี่ยม พลาสติกมาเดิมๆเลยนะครับ <coughs> ก็ขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาชัดๆเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์เต็มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อก่อนนะครับ นี่ดูเนื้อก่อน สมเด็จอรหังนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นจะเป็นเนื้อออกสี เหลืองเข้มๆนะครับ ส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อออกสีขาวเงี้ย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงกระเทาะเนี่ย ผมจะซูมให้ดูนะครับ มือสั่น โอเค พอมองเห็นไหมครับ ดูตรงเศษที่กระเทาะออกมาก็ได้ครับเนี่ยตรงเศษที่กระเทาะออกมานะครับ เห็นไหมครับ นี่จะแบบข้างในก็คือจะเป็นฟูๆนะครับ นี่คือดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเลย เห็นนะดูสังเกตลักก็ได้ครับ สังเกตลักก็ได้ ลักค่อนข้างจะมีความเก่า มีความเก่าของลักนะครับ ลงรักไม่ได้หนามากครับ แต่ว่าลักอาจจะหลุดนะครับ ตามอายุนะครับ คนเก่าก่อนที่จะไปเลี่ยม ลักก็อาจจะมีสภาพแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปเลี่ยม แต่ว่าเพียงแต่ว่าลูกหลานนะมารับต่อเงี้ย ไม่ได้ดูแบบ สนใจพระนะครับ ก็อาจจะใช้พระไปแล้วก็หล่นไปนะครับ ทำให้พระเนี่ยหล่นแตก หมื่นเศษๆนะครับ นี่เลย นี่ให้ดูรายละเอียดเนี่ย นี่คือรอยกระเทาะนะครับ ตรงมุมนี้กระเทาะออก1ชิ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กระเทาะเป็นชิ้นเลยนะครับ เนี่ย แตกแล้วก็กระเทาะยาววิ่งยาวขึ้นมานะ วิ่งยาวขึ้นมาก็มุมนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ หลุด ถ้าแกะก็คือจะหลุด1 2ข้างบนเลยครับ หลุด1หลุด2แล้วก็หลุด3หลุด3ชิ้นนะครับ จะเหลือชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ คิดดูนะว่าถ้าพระไม่กระเทาะกับพระกระเทาะก็ราคาก็จะต่างกัน อันนี้ผมให้ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อจะตึงตาเลยนี่ให้ดูเนื้อช้าๆนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ แบบนี้ก็คือ ลูกค้าส่งมาผมก็เห็นนะ เห็นแล้วก็ บางคนส่งมาภาพไม่ชัดนะครับ ภาพไม่ชัด แต่อยู่ในตลับนะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ผมก็ดูง่ายเลยนะครับ แต่บางคน ถ่ายรูปไม่ค่อยชัดนะครับ เห็นเนื้อเป็นแบบเนื้ออื่นไปเลยนะครับผมก็ บางองค์ผมก็บอกไปแบบอาจจะบอกผิดไปก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าภาพไม่ชัดนะครับพอภาพไม่ชัด เจ้าของพระส่องเนี่ยอาจจะตึงตานะครับแต่ว่าตัวผมมองแล้วมันเป็นเหมือนแสงนะครับทำให้ไม่เห็นเนื้อข้างในนะครับ อาจจะมองผิดเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าพระไม่ดีอย่างนี้ก็ต้องขอ ยังไงก็ขอให้ถ่ายรูปชัดหน่อยหนึ่งนะครับ ถ่ายใส่พื้น กดโฟกัส แล้วก็กดถ่ายนะครับ ถ้าถ่ายขณะที่เรามือสั่น ภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ เห็นไหมครับการแตกลายงานี่ เป็นธรรมชาติมากครับพระองค์นี้ นี่เป็นสมเด็จอรหังนะครับ สมเด็จอรหัง ดูไปด้วยนะครับให้ดูความเก่านะครับ ดูความเก่า ครับข้างล่างก็มียันนะครับอยู่ใต้ฐานนะครับ เป็นพระที่ น่าเก็บต้องบอกว่าเป็นพระที่น่าเก็บ ถ้าผมลงนี้ต้องมีหลายคนในส่งมาครับ ต้องมีหลายคนนะส่งพิมพ์นี้มาแน่นอนครับ อาจจะมีแบบ หลากสีอย่างนี้ผมก็อาจจะ ไม่ได้ อาจจะชอบคนละแบบนะครับอาจจะชอบคนละแบบ ส่วนตัวแล้วชอบเนื้อออกมีสีขาวนะครับ ขาวนวลๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูองค์ เดี๋ยวไปดูขนาดขององค์จริงนะครับ นะขนาดองค์จริงก็เท่าๆกับพระสมเด็จ ทั่วๆไปนะครับ ขนาดก็ ค่อนข้างจะ เป็น ไม่ใช่เป็นพิมพ์คะแนนนะดูจากนิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ยาวก็ ประมาณเกือบ2ข้อมือนะครับเพราะขนาดปกตินะครับของพระ ถ้าเป็นพิมพ์คะแนนก็จะแค่นี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์คะแนนทั่วไปอันนี้ขนาด ทั่วไปของพระสมเด็จนะครับ เพียงแต่องค์พระเนี่ยนั่งอยู่บนยันนะครับ อักขระยัน ครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าส่งมานี่ ภาพชัดมากนะครับ เห็นกระเทาะแล้วก็ ขอถามรายละเอียดนะครับ บางคนผมยังไม่ตอบไลน์เลยครับตอนนี้โอ้โหแบบ คือพอคุยไลน์ก็ คือผมไม่ได้ดูว่าผ่านๆนะครับบางคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมตอบไลน์ช้าจังนะครับ คือผมไม่ได้ดูพระผ่านๆนะครับผมดูรายละเอียดเกือบทุกองค์นะครับ คืออยากจะดูแล้วก็บอกลูกค้านะบางครั้งก็ไปเจอไลน์ ที่พระดีนะก็สอบถามกันยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปต่อเลยไม่ได้ไปดูไลน์คนอื่นนะครับ คือรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งถ้าพระ ดีก็ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวยังไงผมก็ดูทุกองค์อยู่แล้วนะครับไม่เปิดผ่าน พอไปเจอ พระแท้ก็คุยกับยาวเลยทีนี้โอ้โหไม่ได้ไปไหนเลย ก็มีหลายคนนะครับที่พระดีแต่ไม่ยอมเปิดราคานะครับ <laughs> คือพระสมเด็จเลือกคนนะไม่ได้คนเลือกพระสมเด็จนะครับ มีเงินซื้อไม่ได้นะครับบอกก่อน หลายคนนะผมเปิดราคาได้นะครับประมาณนี้ก็คือ เนาะ เขาไม่ได้เจอพระสมเด็จแบบ หาพระแท้ใส่คอเนี่ยคือบางคนก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนขนาดต้องแบบ เอาพระของ ตระกูลมาปล่อยให้ครับ บางองค์ก็อยากได้ก็ไม่ได้นะครับบางองค์ไม่อยากได้นี่ หลายท่านก็อยากให้ช่วยนะครับ คือ ก็อันนี้ครับก็ช่วยๆกันครับก็คือถ้าดีก็บอกดีครับ ถ้าไม่ดีก็จะบอกไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าบอกไม่ดีแล้วบอกดีนะผมจะเงียบนะจะหยุดพูดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาครับก็ให้ลองปรึกษาท่านอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ดูพระก็พอรู้นะครับหลายคนส่งมาก็จะมีเนื้อหาต่างกันนะครับแต่ว่า คนที่เล่นพระสะสมพระใหม่มองแป๊บเดียวครับมองออกนะครับมองแป๊บเดียวมองออกเลยนะครับ ว่าพระเนี่ยเขาทำขึ้นมาเก๊พิมพ์นี้คือทำขึ้นมาเก๊เนี่ย เนื้อนี้ก็ทำขึ้นมาเก๊ แต่ว่าพอเราจะบอกว่าไม่ดีเนี่ย เขาก็จะบอกว่าอะไรนะใส่อยู่ประมาณนี้ก็เลยผมก็เลยไม่ได้พูดต่อนะครับ ก็เลยลอง ปรึกษาท่านอื่นดูอีกทีหนึ่งครับประมาณนี้ผมก็จะบอก ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ ส่งพระมาให้ชมเยอะแยะเลยนะครับ ก็ ไล่ตอบนะครับไล่ตอบ นะครับปกติจะดูตอบ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับบางวันหลับคาโทรศัพท์ ต้องขออภัยด้วยนะครับ